ค่ะ วันนี้นะคะ เคลลี่ของเรานะคะ จะมาแนะนำการใช้ contour นะคะ วันนี้เราใช้ของ City Color ค่ะ เป็น contour stick นะคะ ที่มีไฮไลท์อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวาด contour นะคะ ลงบนกรอบหน้าของเรานะคะ เพื่อให้หน้าของเราเนี่ยดูมีกรอบชัดขึ้นนะคะ โดยเริ่มวาดจากตรงหน้าผาก แล้วก็มาตรงบริเวณข้างแก้มนะคะ ไปจนถึงใต้คางนะคะ ของทั้งสองด้าน ทั้งซ้ายและขวาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งที่ก็คือบริเวณข้างจมูกทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้แบบจมูกของเราดูมีสันพุ่งขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะค่อยๆเติมนะคะ ไม่ควรแบบวาดทีเดียวให้มันเยอะไป เพราะอาจจะทำให้ดูเป็นปื้นๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะลงตัวที่เป็นไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ก็เพื่อที่จะได้แบบดูมีสันจมูกหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงตรงบริเวณใต้คางนะคะ และอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณแก้มค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้พัฟค่ะในการเกลี่ย ให้มันดูไม่เป็นปื้นเป็นก้อนๆนะคะ ก็เริ่มจากการที่เราเกลี่ย contour นะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็ต้องดูว่ามันไม่เป็นปื้นหรือว่าเป็นแบบสีดำจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นก็จะดูไม่เนียนค่ะ ตรงช่วงหน้าผากนะคะ ก็สามารถเกลี่ยไปจนถึงปลายผมได้เลยนะคะ พอเกลี่ยใกล้เสร็จนะคะ เราก็สามารถเช็คดูอีกทีนึงว่าเราอยากให้มันดูมีความคมชัดขึ้นไหม เราอาจจะเติมส่วนที่มันแบบบางเบาไปได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเกลี่ยตรงช่วงจมูกนะคะ ช่วงจมูกนี่ต้องระวังหน่อยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจมูกจะดูดำจนเกินไปค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการเกลี่ย contour นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเกลี่ยไฮไลท์ค่ะ เกลี่ยไฮไลท์เราก็เริ่มจากจมูกนะคะ เพื่อที่จะได้ดูมีสันจมูกขึ้นมานะคะ ต่อไปเป็นช่วงแก้มนะคะ ทั้งสองข้างก็ค่อยๆเกลี่ย ต่อไปเป็นคางนะคะ บริเวณคางเรียบร้อยนะคะ ในการเกลี่ย contour แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ในส่วนของ contour ก็จะทำให้หน้ากรอบหน้าเราชัดขึ้นนะคะ ในส่วนของไฮไลท์ก็จะทำให้ดูส่วนที่เราต้องการให้มันโดดเด่น โดดเด่นขึ้นค่ะ